ของมันเกิดมาคู่กันคุณผู้ชม มีหลายๆคอมเมนต์เนี่ยนะครับบอกว่า จี๋เอ๋ม ดมโมฮะเพชรของ จี๋เอ๋ม ดมโมเนี่ยกำลังจะหมดแล้ว 200,000 กว่าเนี่ยกูถามจริงมึงคิดว่ามันใช้หมดง่ายๆเหรอนี่ขนาดผมใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะมันยังไม่หมดเลยไม่ต้องห่วงหรอกใช้มันให้หมดเดี๋ยว 200,000 เพชรเนี่ยใช้แบบ โปรยๆไปเลยเดี๋ยวพอปักธงเข้าอ่ะ ค่อยเติม แต่ยังไงเนี่ยพี่ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่เป็นห่วงนะครับผมกลัวพี่พิมพ์เพชรจะหมด กูต้องขอบคุณพวกมึงเนอะ <laughs> อ่ะ คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยสัญญากับน้องเยลินไว้ว่าน้องเยลินพี่จะเติมเงินให้นะครับผมแต่ว่าลืมไปซะสนิทเลยนะครับนี่น้องทักมาเล่นไหมผมบอกว่าเยลินพี่ลืมเติมเงินให้เลยวันนี้พี่เติมให้นะดูน้องตอบกลับมาเล่นเปล่า <laughs> พี่เล่น 4-4 ไหมเดี๋ยวมีคนมาแดกเรา เขาจะกินเราทำไมเยลิน <laughs> อ่ะตามสัญญานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเติมให้น้องเยลินก่อนคือสัญญากับน้องไว้ไม่อยากผิดคำสัญญานะครับผมเดี๋ยวทักหา The Hunt Shop ก่อน add ไลน์ใครที่สนใจเติมเพชรหรือเติมเกมอื่นๆเนี่ยนะครับผม The Hunt Shop อันนี้ของน้องเยลินครับ เรียบร้อยเดี๋ยวพอเติมเข้าเดี๋ยวค่อยทักไปบอกน้องว่าเพชรเข้าเลยนะหนู แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องน้อยใจไปเติมไม่แต่น้องเยลินท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับผมจะมีการแจกเพชรอีกแล้วแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเราจะแจกกันตอนไหนแจกกันเมื่อไหร่ท่านผู้ชมรอดูแล้วกันนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่างชื่อคลิปฮะหลายๆคนเข้ามาเพราะว่าอยากดูพี่ปิมถลุงเพชรและนี่คือหมัดใหม่ที่เข้ามาคุณผู้ชมเหลือเชื่อเป็นหมัดเฉลิมฉลองครบรอบ4 ปีครับคุณผู้ชมฮะ ใครฉลองวะกูเห็นมีแต่ Free Fire ที่ฉลองนั่นแหละ นอกจากหมัดเนี่ยนะครับผมก็ยังมีมีดนะครับผมโหสีชมพู ใช้ได้นะใช้ได้นะโอ้โหแม่งเอ้ยมาในรูปแบบนี้อีกแล้ว โอ้ยเม็ดกุ๋ยจี้สีทองฮะท่านผู้ชมสตาร์ทที่ 200,000ท่านผู้ชมไม่ต้องไปนับหรอกเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์นับให้เราเองลืมเลยมันมีโปรโมชั่นเติมเงินอยู่นะผมเพิ่งเติมอัดไปนะครับผมเติม499เนี่ยเราจะได้ของจะบอกไปทำไม Free Fire ก็ไม่ได้จ่ายเราแล้วจะไปโปรโมทให้เขาทำไมอะปิมมึงอย่าทำตัวอ่อนดอยนะ เติมให้ละเติมให้ไป1,000 เพชรนะครับผมเดี๋ยวลองถามน้องเยลินก่อนน้องเยลินเพชรเข้ายัง ท่านผู้ชมว่าน้องจะรู้สึกยังไง พี่เติมเพชรให้เหรอ ถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะเป็นใครเยลิน เรามาเรื่องของเราจัดก่อนเลยแต่ผมเนี่ยไปเห็นมานะครับหลายๆคนบอกว่าออกง่ายนะครับผมหมดไม่เท่าไหร่เนี่ยก็ได้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันท่านผู้ชมว่าราคามันถูกอะ เอาไปก่อน ได้มาหนึ่งนะเดี๋ยวเรากดไปเลยเนี่ยอุ้ย ก็ไม่หรอกช่วงต้นๆก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคลิป <laughs> ไปเรื่อยๆดูมันเรื่อยๆก่อนปิม รัวนะขออนุญาตรัวนะครับผมจะได้รู้ว่าหมดเท่าไหร่ มือมันเพลินไม่หน่อยขอโทษที นี่หมดไปนิดเดียวเองนะประมาณ 2,000 เพชรนะครับผมได้มาแล้ว4เม็ดนะครับแต่ผมว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยแม่งทีเด็ดจริงๆเม็ดสุดท้ายเนี่ยทีเด็ดบอกเลยคุณผู้ชม เนี่ยผมบอกแล้วเม็ดสุดท้ายอะทีเด็ดของจริงมันอยู่ที่เม็ดสุดท้ายคุณผู้ชม เนี่ย แล้วกดไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้ผมได้ผมอะไรไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเท่ด้วย แต่ยังไม่มานะเรียบร้อยประเมิน หมดไปประมาณ 2,500 นะครับผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ 2,500 3,000 นะครับเพราะผมก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าผมก็ไม่ใช่คนดวงดีนะฮะเอาไปก่อนมีดหัวตัดครับผมเฟี้ยวๆฮะ และตามมาด้วยหมัดแล้วกดสวมใส่ไปเลยปิม กดส่งไปที่ห้องแต่งตัวก่อนนะครับเอาให้หมดนะเอาให้หมด ของเยอะเนี่ยท่านผู้ชมเรียบร้อยกิจกรรมนี้ก็หมดไปประมาณ 2,000 กว่าไม่ได้รู้สึกระคายผิวอะไรนะฮะว้าวเฮ้ยนี่มันชุดในฝัน <laughs> รู้สึกว่าสุ่มอันเนี้ยนะครับกำลังจะเอาออกแล้วนะครับผมถ่ายตอน5 ทุ่มนะครับผมเหลือเวลาอีกไม่ถึง1 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมเลือก2อันที่เราไม่เอาที่เรามีแน่ๆเนี่ยคืออันนี้มีแล้วอันนี้ก็มีแล้วจริงๆอันนี้ก็มีแล้วด้วยนะจริงๆมีหลายอันเลยแต่ว่าเราเลือก2อันนะครับผม2อันนี้อ่ะกดออกไปนะครับคือมีแล้วนะ อันนี้ก็มีแล้วคุณผู้ชมนี่เราเล็งกับสีชมพูนี่นะผมไม่เอานะไอ้ชุดเนี่ยไม่เอานะไอชุดรางวัลใหญ่นี่คือไม่อยากได้นะพูดตรงๆแต่ชุดนี้ก็น่ารักกว่าคุณผู้ชมขอสีชมพูอ่ะ ชุดนี้ก็น่ารัก น่ารักมาก อยากเลี้ยงแมวตรงนี้ดิ <laughs> ชุดชมพูอ่ะโอ้ยอยากได้ชุดชมพู แล้วใส่เลยอุ้ย มือลั่น ไม่เป็นไรเก็บไปแล้วกันจริงๆอันนี้มีแล้วนะแต่เก็บไอ้ด้านบนซ้ายด้วยนะครับอีกอันหนึ่งโอเคจบ นะครับจบเลย ประมาณนี้จบเลยคุณผู้ชมนะฮะจบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เรียบร้อยเหมาไปแล้ว2อย่างนะครับผมตามคอนเซปต์รายการนะครับรายการนี้หมดไม่เคยต่ำกว่า10,000เพชรนะครับผมต่อ EP รู้กันอยู่วันไหนใช้เงินน้อยเนี่ยแม่จะตีให้ได้ตีให้ตายเลยไอ้ลูกคนนี้มันดื้อ เดี๋ยวผมใส่หมัดก่อนเฮ้ยผมใส่ชุดนี้มาถึงอาทิตย์ยังถึงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเลยตามสัญญาว่าผมจะใส่ใน1อาทิตย์นะครับและผมได้ชุดมาใหม่เดี๋ยวใส่ชุดนี้ให้น้องเยลินดู <laughs> สุดจัด อย่านะ ถ้าใส่กับหมัดเนี่ยคือมันของมันเกิดมาคู่กันคุณผู้ชมนี่ผมพูดจริงนะ ของมันเกิดมาคู่กันคุณผู้ชมแล้วมีอะไรเสียตังค์อีกไหมเนี่ยอันนี้คืออะไรรับสิทธิพิเศษอ๋อซื้อสิทธิพิเศษล่วงหน้าท่านผู้ชมอุ้ย 70% เหลือจะเชื่อ ไล่ไปมันดวงดีนะผมจะบอกให้นะรอบที่แล้วเนี่ยมันได้เราไปหลายบาทเลยครับชุดนี้อุ้ย ผมอยากได้วันนี้นี่เก็บครับเก็บ ชุดมนุษย์ทดลองครับเก็บครับ โอ้อย่างเท่คุณผู้ชมแฟรงเกนสไตน์ยา โอ้เป็นถอดเสื้อเกงแดงก็เก็บอยู่ดีนะครับพวกถอดเสื้อเนี่ยแลไม่แลไม่รู้แต่เก็บให้หมดครับผมมีแรงซื้ออีกไหมน่าจะไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม เอาไปก่อนไป เก็บของผู้ชายแล้ว อย่าลืมครับผมไปเก็บของผู้หญิงต่อ การตลาดคุณนะผมจะบอกให้นะ Free Fire นะเด็กมันจะขายไตซื้อกันนะพูดเล่นนะอย่าไปทำตามนะฮะดูเซตนี้หน่อยดิเซตนี้ก็น่ารักดีนะคุณผู้ชมกดซื้อไปนะครับอะไรถูกใจเนี่ยมันไม่มีคำว่าแพงทั้งนั้นอุ้ยชุดนี้ก็ดูดีกกนเนี่ยพี่ชอบนักสั้นๆเนี่ยพี่ซื้อ เรียบร้อยแล้วกดซื้อไปครับผม ถึงหมื่นนึงเนี่ย ใช้เพชรถึงหมื่นยังอย่างที่บอกนะใช้ไปถึงหมื่นแม่ตีนะจะบอกให้นะต้องใช้ถึงหมื่นนะครับอ๋อไอสิทธิ์ขั้นพิเศษนี้ยังไม่มานะคุณผู้ชมนะครับยังไม่มาให้ซื้อนะเมื่อกี้ผมเข้าใจผิดนะ sorry แล้วทำเป็นรู้เยอะพูดเยอะ มีอีกหนึ่งอันคือเหมาให้หมดอะมีอะไรคือเหมาหมดนี่คืออะไร Pink Cash Tower คืออะไรคุณผู้ชม1ชิ้น30 1แถว135อ๋อสุ่มแต่ถ้าเรากด135เลยมันก็จะหมดไปทั้งแถวใช่ไหม โอ้โห สรรหาเกมมาหลอกเด็กน่าเหลือจะเชื่อจริงๆ ราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็กดเป็นแถวเลยไม่ต้องมานั่งลุ้นให้เสียเวลาครับผม โดนอีกกดไปทีละแถวทีละแถวไปเลยคุณผู้ชมแต่ถ้ามึงกด450แล้วมึงลงกุญแจอ่ะมึงก็จะขึ้นไปเลยนะปิมแล้วกูดวงดีด้วย เอาทรงผมไป เฟี้ยวฮะ รู้ทั้งรู้นะว่ามันหลอกแต่ก็เต็มใจมันหลอกเหลือเสื้อรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกว้าวมีความสุขชิบหายเลยวะ กดรับของก่อน แล้วได้กีตาร์มาใหม่หมดยังเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมมันหมดแล้วว่ะที่ผมซื้อหมดแล้วนะแพ็คทุกแพ็คในนี้เนี่ยนะครับคือโดนไอปิมมันหมดแล้วไอปิมมันฟาดเรียบไอดาบคาตานะนี่ผมก็มีแล้วนะครับมีหมดแล้วนะครับผม โอ้ยเหลือจะเสื้อว่ะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วคุณผู้ชมโอ้โหมันเหมาหมดนะเดี๋ยวเข้าไปหาน้องเยลินก่อน เล่นหรือเปล่าพี่ปิมมาถ่ายคลิปเหรอ ไหนลองชวนน้องเยลินน้องเยลินอยู่ในกลุ่มตีเต็มแล้วอ้าวบอกน้องก่อนตีเต็มอ่ะ พี่เข้าไม่ได้โอ้ยบางคนก็เหลือเกินนะผมอ่านคอมเมนต์จิ้นพี่ปิมกับน้องเยลินได้ไหมมึงคิดอะไรเนี่ยนี่เด็ก9 ขวบเหลือจะเชื่อ ถ้าท่านผู้ชมมองเป็นแนวแบบพ่อลูกเนี่ยมันยังได้อยู่นะพ่อเล่นกับลูกอะไรอย่างหรือลุงเล่นกับหลานเนี่ยมันยังพอไปได้มึงคิดได้ยังไงวะแบบจิ้นเป็นคู่กันเหลือจะเชื่อ ตีด้วยเมาส์ <laughs> น้องเยลิน
อะไร
เป็นไงชุดพี่เทพป่ะ
หนูก็มี
หนูมีชุดนี้ได้ไง
หนูไปสุ่มมาจากตังค์ที่เหลือ
ไหน
นี่ไง
เยลินเราชุดนี้เลยเราออกคู่กันเลยโอเคไหม
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลยพวกเราไปเลย
กดเลย อันนี้มีคนมาไต่แล้วนี่
จริงเหรอมีใครบ้างอ่ะเพื่อนน้องเยลินเหรอครับ ชุดมันดีนะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่มีชุดนี้นะคุณพลาดนะผมบอกให้นะแล้วน้องบอกว่าสุ่มได้เหมือนกันได้จากเพชรที่เหลือจากพี่ปิม อันนี้เราโดดร่มเหรอ
ใช่
จัดไปจัดไปโดดร่มจัดไป
โดดแล้ว มาแต่เรา
น้องเยลินดูคลิปยัง
คืออะไรอ่ะ
คลิปใหม่อ่ะดูยังอ่ะ
อ๋อหนูดูแล้วดูหมดเลย
เป็นไงสนุกเปล่า
ตอนน้อง
ชอบไหม
ก็
มีแต่คนบอกว่าให้น้องเยลินเป็นลูกพี่ปิมน้องเยลินว่าไง นิ่ง เดี๋ยวพี่ให้น้องเยลินแบกนะพี่ไม่ยิงนะ
อ้าว
เดี๋ยวให้น้องเยลินยิงคนเดียวเลยพี่แบบพี่ไม่สู้คนเนี่ยน้องเยลินเป็นคนโดดด้วยพี่ตามน้องเยลินเราลงไหนเราลงไหน
ลุงพีค
อ๋อลงพีกนะจัดไปแล้วเยลินใช้เพชรหมดยังครับ
ยังไม่ได้ใช้เลย
จริงเหรอแล้วทำไมมีชุดสวยๆเยอะจังอ่ะ
อ๋อนั้นเขามีโทเค็นมาให้ด้วย TM Shop อ่ะ
อ๋อเหรอแล้วเยลินจะเอาไปสุ่มชุดอะไรอ่ะที่พี่เติมให้ใหม่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหมก็เก็บไว้ก่อนเก็บเพชรไว้ก่อน
ใช่ หนูก็เก็บเงินไว้อย่างนี้แหละ
โอเค
เซเลอร์มูนมาแล้ว
มีคนมาเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงเรานี่แหละเซเลอร์มูน
อ๋อเซเลอร์มูน โอ้โหเด็กยุคนี้ยังรู้จักเซเลอร์มูนด้วยเหรอ
ใช่
เซเลอร์มูนนี่รุ่นพี่ปิมเด็กๆเลยนะน้องเยลินรู้เปล่า
หนูไม่ได้ดูหรอกแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่ามีเซเลอร์มูน
อ๋อแต่ว่าไม่เคยดูใช่ไหม
ใช่หนูไม่เคยดูเลย
เซเลอร์มูนอ่ะปล่อยพลังขึ้นเต่าได้ด้วยน้องเยลิน
เหรอ จะมาคนละเรื่องกันหรือเปล่า
อ๋อเหรออ๋อสงสัยพี่เข้าใจผิดพี่นึกว่าปล่อยพลังขึ้นเต่าได้
นั่นมันเต่าเต่าอะไรอ่ะหนูไม่เคยดู
เต่านินจา
อ๋อ
เต่านินจาปล่อยพลังขึ้นเต่าได้น้องเยลินรู้ใช่ป่ะเนี้ย
รู้อ่ะหนูไม่เคยดู
อ๋อเหรอน้องเยลินต้องไปหาดูนะเต่านินจาปล่อยพลังขึ้นเต่าเท่โคตร
โคตรเท่
<laughs> คุณแม่นอนยังเยลินวันนี้คุณแม่ดูอะไรไหมดูหนังเปล่า
แวะ ไม่ดูเพราะขึ้นกันข้างบนกันหมดแล้ว
อ้าวอย่างนี้เยลินก็อยู่คนเดียว
หนูก็อยู่ข้างบนกับยายนะ
อ๋อเหรอพี่ยัง
เฮ้ยพี่มีคน
ไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนู้นตรงฝั่ง
โอเคโอเคโอเคเยลินนำเลยโหแล้วชุดเราแบบเด่นมากน้องเยลินมีแต่คนมองเรา
เขาอยู่ฝั่งนู้นอันนี้หนูพูดเอาจริงแล้วนะเพราะว่าเวลาเอาจริงหนูพูดมาก
อ๋อเหรออันนี้คือน้องเยลินเอาจริงแล้วใช่ไหม
ใช่
จะมีใครกล้าหือกับน้องเยลินสุดโหดกระโดดยิงอุ้ยด้านหน้าพี่หน้าพี่
นั่นไงนั่นไงเขาอยู่ข้างล่างเขาใช้ AK นะ
โอ้ยกอโคโน่กอโคโน่เยลินก็กอโคโน่ลูก เห็นไหมเห็นไหมตรงต้นไม้เดี๋ยวพี่โดดขึ้น
ลูกกระสุนหนูจะหมดแล้วเหลือแต่อันเนี้ย
เหรอแต่พี่ไม่มีเกาะนะพี่โดนยิงคือพี่ตายเลย
เอา เดี๋ยวเข้าเอง
เฮ้ย
เอ้ยมีสองตัวมีสองตัว
พี่ยิงจากด้านบนพี่ยิงจากด้านบน พี่กำลังยิงไอวอลเขา
โอเค อยู่บ้านแอลตัวนึง
อุ้ยน้องเยลินรู้จักบ้านแอลด้วยเหรอลูก พี่โดนยิงพี่โดนยิงเยลินช่วยพี่ด้วย
มันมากล้าหือกับพี่ได้ไงเนี่ย
พี่ไม่มีเกาะที่เขายิงเราเพราะว่าเขาอิจฉาชุดเราน้องเยลินพี่รู้
ตาย
เพราะว่าเขาแบบว่าไม่เคยเห็นชุดแบบที่มันสวยขนาดนี้ไงเขาก็เลยยิงเราแล้วตอนนี้พี่มีเกาะแล้วโอ้น้องเยลินดึงไม่ทันเหรอ
ดึงไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรครับ
ข้างล่างมีสองตัวหรือสองตี้ก็ไม่รู้
โอเคโอเคครับพี่เห็นพี่เห็น นี่หลังนี้หลังนี้
น่าจะ อุ้ยพี่ข้างมานู่นนู่นนู่นเป็นลูกศร
อุ้ย
อยู่หลังไอ้วอลสีเขียวเลย
โอ้ยไกลจัดไกลจัดโอ้ยเพื่อนเราโดน
น่าจะสองตี้สองตี้เลย
สองตีเหรอ
ใช่
มันดาวแล้วใช่ไหมโอเคได้เลยเดี๋ยวจัดให้มันอยู่ตรงไหนบอกมา
ตามแล้ว หรือพี่เขา พี่ยิงยิงยิงสองตัว
โอ้ โหแม่งโคตรเหนียวกินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้ แม่งซ้ำเซรามูนเลย
เดลมูลตาย ยังไม่ได้พันปล่อยพลังเลย
ใช่พี่ยังไม่ได้ปล่อยพลังขึ้นเต่าเลยพี่ตายแล้วว่ะเซ็ง
คนละเรื่องกันแล้ว
อีกสองคนแรงอะไรอ่ะเราแบบเราเจอคนโหดมากเลยพี่รู้สึกพี่สัมผัสได้
สอง ไม่ไหว ใช่ไง แรงแดงหมดเลย
แรงแดง
ก็คนนี้แรงแดงอีกคนนึงก็แรงแดง
เยลินเราพาเขามาลดแรงหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้แรง
เราสามารถชุบทั้งหมดได้ไหมวัยรุ่น
ได้
ไปยืนชุบเลยชุบทั้งหมดเลยโถเราคนจริงอยู่แล้ว
เพื่อนจะตายก่อนแน่นะ
โอ้ยไม่ตายหรอกใครก็จะมายิงเพื่อนกลางหลังนี่เขาสั่งมหาอุดด้วยนะเยลินรู้เปล่า
ไม่รู้
เออช่างมัน
เพราะเขาใส่เสื้ออยู่
ที่มองทะลุเปล่า
วันก่อนน้องเยลินบอกว่าจะเล่นมุกให้พี่ฟังมุกอะไรนะ
นึกว่าโปร มุกหัวล้านไง
มุกเล่นยังไงนะเยลินมุกหัวล้านนะเล่นไงนะ
พี่ฟิวอยากมีตังค์1 ล้านไหม
อุ๊ยทำยังไงอ่ะพี่อยากมี
ไปที่วัดแล้วก็ไปกวนหัวเลย
เพราะ
แล้วก็จะได้ข้าวฟรีกินแล้วเราก็เก็บตังค์ไว้ได้
เอาจะให้พี่ไปเป็นพระเหรอแล้วพี่ก็ได้มีข้าวกินฟรีใช่ไหม
ได้
เหลือเชื่อ อ้าวไอ้หนุ่มไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปชุบตรงนู้นโอ้โหชุบท้ายวงด้วย
โอ้โหเนียนเนียนเอาอย่างนี้เราเกิดมาเราจะไหวเหรอเราจะไม่ตายเหรอ
เราก็เกิดตรง
เกิดในวง
ไกลๆเพื่อนหน่อยแล้วกัน
อ๋อเอางั้นเหรออันนี้แผนใครคิดเนี่ยน้องเยลินคิดเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ เพื่อนจะตายก่อน
ไม่ตายไม่ตายเพื่อนเอาอยู่เนี่ยพี่มองพี่ก็รู้เนี่ยไม่เห็นใครเลย
งูอยู่
ไม่มียินน้องเยลินงูไหนมาอยู่บนบกกับงูอยู่ในน้ำอ้าว ค้าง ฮัลโหล ค้าง ไม่เหลือจะเชื่อ ฮัลโหลทุกคน
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่
ยังได้ยินเสียงพี่ใช่ไหม
ได้ยิน
แต่พี่ค้างไปแล้วว่าทำไงอ่ะโอ้โหเกมดี e-sport Free Fire ฮะ ผมยังสามารถเชื่อมเข้าไปใน map ได้ใช่ไหมฮะ ได้คนดูพยักหน้าอยู่ ไม่งั้นผมเสีย rank ฟรีเลยนะ rank ยิ่งสูงอยู่ใน rank Gold <laughs> ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อุ้ยกำลังเชื่อมต่อข้อมูล กำลังเชื่อมต่อ เกมดี e-sport อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชม เมื่อกี้พี่หลุดเมื่อกี้พี่หลุดพี่มาแล้ว
เฮ้ยรถบิ๊กฟุกมา
เอามีรถมาเวน
รถบิ๊ก จะชน โอ้สองครั้งสองครั้ง
ยังไม่มีอาวุธบอกมันอย่าเพิ่งอิฟก่อน
ก่อนพี่เข้าอยู่ข้างในพี่เข้าอยู่ข้างใน
อุ้ย ปามีโดนด้วยปามีโดนขอโทษอย่าทำอะไรกูเลย
พี่ข้างบนก็มีนะด้านขวา
ขอโทษมาดิมาดิสวย
ต่อยผม
นี่เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ มีหมัดด้วย มาทำอะไรเนี่ยขอบวงกันเนี่ยเหลือเชื่อ
ธรรมดาพี่แรงแดง
เนี่ยเวลาเยลินชวนผมเล่นนะอย่างนี้ทุกทีเลยคือเขาจะมีเพื่อนเขาที่แบบแรงสูงๆแรงแบบแดงๆแรงปี๊ดๆเนี่ยพอผมเข้ามาผมก็จะเจอคนโหดเงี้ยประจำอ่ะคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะถือว่าเป็นคลิปถลุงเพชรนะครับผมแต่ของมันเข้าน้อยอาทิตย์นี้เนี่ยก็เลยถลุงไม่ได้เยอะแต่ว่าคลิปหน้านะครับผมเราจะมีแจกเพชรนะครับเป็นกิจกรรมแจกเพชรอีกครั้งหนึ่งใครที่สนใจเติมเกมนะครับผม The Hunt Shop add ไลน์แล้วก็ไปเติมเพจนี้เยอะนะครับเขาจะได้มีกำไรพอเขามีกำไรเนี่ยเขาจะได้มาสนับสนุนช่องเราบ่อยๆนะครับ
พิมพ์เงียบจังเลย
พี่กำลังปิดคลิปอยู่น้องเยลินเยลินมีอะไรบอกคนดูไหมเราจะปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบาย วันนี้เซเลอร์มูนไปก่อนแล้ว
เจอกันครับผมเล่นเกมกับน้องต่อก่อน